โอ้นี่คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรถรุ่นขวัญใจวัยรุ่นนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ซี เค ครับ น่าจะเป็น CK สี่ นะ แต่งตัวจัดทรงมาดูดีทีเดียวครับ คันนี้สีเขียวแบบเขียวเขียวปนเหลืองแบบระยิบระยับหน่อยนะ คันนี้นะสีสีเขาดีมีเอกลักษณ์ครับ คันนี้แต่งเป็นรถซิ่งที่ดูหล่อดี ใส่ล้อเล็กนะล้อ สิบห้า เองนะ แต่ดึงยางหนาหนานะ มีออฟก็ ลายนี้ก็หล่อดีนะครับ สเกิร์ตสปอยเลอร์ลิ้นหน้าครบมีบังลมแดดก็เท่ดีนะฮะ อ่า เปิดมาราคาน่าสนทีเดียว เกียร์ออโต้หกหมื่นห้าพัน บาทนะ เกียร์ออโต้นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาท โอ้ โอ้ ทำเยอะอยู่นี่หว่า เปลี่ยนพวงมาลัยเป็นหัวเกียร์ มีดิฟฟี่หกตัว นะ เครื่องเดิมเปล่าไม่รู้ มีทีวี มีจอดีวีดี เปลี่ยนเบาะทำเยอะอยู่นะ เดี๋ยวขอดูเกียร์ดิ เกียร์ออโต้อะจะซิ่งอะไรได้สักเท่าไหร่กันเกียร์ออโต้คุณนะครับ แรงก็แรงระดับหนึ่งก็บอกเลยถ้ารถซิ่งแล้วเกียร์ออโต้ก็มาแนวหล่อครับมันจะมาแรงอะไรกันนักหนาใช่ไหมฮะ แรงของจริงปุ๊บก็เรียบร้อยเกียร์ก็ไปแต่ถ้าจะแรงจริงๆไปเล่นเกียร์ธรรมดาครับ นะโอ้คันนี้ไม่เลวครับคันนี้ไม่เลวไปลองดูของจริงดูนะครับขอให้โชคดี